วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ
วัน
สวัสดีค่ะนักเรียนช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลของวันลอยกระทงนะคะ ในวันนี้คุณครูก็มีประวัติการลอยกระทงในประเทศไทยของเรามาฝากค่ะ การลอยกระทงในประเทศไทย จะมีมาตั้งแต่ครั้งสุโขทัยนะคะ เราเรียกว่าการลอยพระประทีปหรือโคมลอยค่ะ เป็นงานนักขัตฤกษ์รื่นเริงของประชาชนทั่วไป ต่อมานางนพมาศหรือท้าวศรีจุฬาลักษณ์ สนมเอกของพระร่วงนะคะ ได้คิดประดิษฐ์ดัดแปลงเป็นรูปกระทงดอกบัว แทนการลอยโคม การลอยกระทงหรือลอยโคมในสมัยนางนพมาศกระทำเพื่อเป็นการสักการะรอยพระพุทธบาท ที่แม่น้ำนัมมทานที ซึ่งเป็นแม่น้ำสายหนึ่งอยู่ในแคว้นทักขิณาบถของประเทศอินเดียค่ะ ปัจจุบันเราจะเรียกว่า แม่น้ำเนรพุทธานะคะ สำหรับการลอยกระทงในปัจจุบันนี้นะคะ การลอยกระทงในปัจจุบันของเรายังคงรักษารูปแบบเดิมเอาไว้ตามความสมควรค่ะ เมื่อถึงวันเพ็ญพระจันทร์เต็มดวงในเดือน 12 ชาวบ้านจะจัดเตรียมกระทงจากวัสดุที่หาง่ายตามธรรมชาติค่ะ เช่น หยวกกล้วยและดอกบัว นำมาประดิษฐ์เป็นกระทงสวยงาม ปักธูปเทียนและดอกไม้เครื่องสักการะบูชา ก่อนทำการลอยในแม่น้ำก็จะอธิษฐานในสิ่งที่มุ่งหวังค่ะ พร้อมขอขมาต่อพระแม่คงคา ตามคุ้มวัดหรือสถานที่จัดงานหลายแห่ง มีการประกวดกระทง ประกวดนางนพมาศ และมีมหรสพในตอนกลางคืน นอกจากนั้นก็ยังมีการจุดดอกไม้ไฟ พลุ ตะไล ซึ่งในการเล่นต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะคะ วัสดุที่จะนำมาใช้ทำกระทงนั้นควรเป็นสิ่งที่สามารถย่อยสลายได้ง่ายตามธรรมชาตินะคะสำหรับเหตุผลของการลอยกระทงนะคะ เหตุผลของการลอยกระทงในประเทศไทยก็เพื่อหนึ่งเลยขอขมาแม่คงคาค่ะ เพราะเราได้อาศัยนำน้ำของท่านมากินมาใช้ค่ะ และอีกหนึ่งประการก็คือมนุษย์มักจะทิ้งและถ่ายสิ่งปฏิกูลลงไปในน้ำด้วยค่ะ 2นะคะก็เพื่อสักการะรอยพระพุทธบาทนามทานาทีนะคะ ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงประทับรอยพระบาทประดิษฐานไว้บนหาดทรายที่แม่น้ำในประเทศอินเดียค่ะ เหตุผลในข้อ 3 นะคะ ก็เพื่อลอยทุกโศกโรคภัยและสิ่งไม่ดีค่ะ คล้ายกับพิธีลอยบาปของพราหมณ์เลยนะคะ และข้อที่ 4 เพื่อบูชาพระอุปคุตค่ะ ชาวไทยภาคเหนือให้ความเคารพพระอุปคุตอย่างสูง ซึ่งตามตำนานเล่าว่า เป็นพระมหาเถระรูปหนึ่งที่มีอิทธิฤทธิ์มาก สามารถปราบพญามารได้ค่ะ การลอยกระทงไม่มีพิธีรีตอง เพียงแต่ขอให้มีกระทงจะทำด้วยอะไรก็ได้นะคะ เช่น ใบตอง กาบกล้วย กาบพลับพลึง เปลือกมะพร้าว หรือว่ากระดาษค่ะ จะจุดธูปเทียนปักที่กระทง แล้วอธิษฐานตามที่ตนปรารถนา เสร็จแล้วจึงลอยไปกับแม่น้ำลำคลองนะคะ และสิ่งสำคัญเลย เราต้องช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมของเราด้วยนะคะ เราควรที่จะเลือกใช้วัสดุที่มาจากธรรมชาติค่ะ ที่สามารถย่อยสลายได้ด้วยนะคะ เพื่อเราทุกคนจะได้มีอากาศที่ดี มีบ้านเมืองที่สะอาดไว้อยู่คู่กับเราไปนานๆค่ะ ในเทศกาลลอยกระทงแบบนี้นะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมมาให้นักเรียนทำด้วยค่ะ โดยกิจกรรมของคุณครูนะคะ จะมีอยู่ 2 ข้อค่ะ ข้อแรกก็คือให้นักเรียนวาดรูปกระทงตามแบบของนักเรียนนะคะ พร้อมวาดภาพระบายสีให้สวยงามค่ะ และข้อที่ 2 ก็คือให้นักเรียนและผู้ปกครองนะคะ ช่วยกันประดิษฐ์กระทงในแบบของนักเรียนมา 1 กระทงค่ะ จากนั้นเมื่อเสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูปที่นักเรียนวาด และถ่ายรูปกระทงที่นักเรียนประดิษฐ์เองนะคะ ถ่ายคู่กับกระทงเลยนะคะ ส่งมาให้คุณครูทางไลน์ได้เลยค่ะ คุณครูจะรอดูกระทงของนักเรียนนะคะ ว่ามีความสวยงามแค่ไหน และอย่าลืมนะคะ เราต้องเลือกใช้วัสดุที่สามารถย่อยสลายได้ค่ะ เพื่อรักษาธรรมชาติของเราไว้นะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในกิจกรรมต่อไปค่ะ